สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
ตีเทียนกล่าวอย่างเย็นชาว่า ข้าไม่เคยคิดจะปล่อยสื่อไลเคอร์ไป ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทุกคน ข้าอยากเห็นนักว่าพวกเจ้าจะวางแผนเปลี่ยนทั้งปายาชิงโตให้กลายเป็นซากศพได้อย่างไร แต่ข้าทำได้ หัวอีเฮาพูดอย่างเย็นชา แม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันของตี้เทียน เขาก็ยังอดทนต่อความเจ็บปวดที่ต้องทนทุกข์ทรมานนี้ และเจตจำนงแห่งจิตวิญญาณ ก็ยังคงส่งผ่านไปยังจิตใจของตี้เทียนอย่างแม่นยำ ข้าได้รับมรดกมาจากการเสียสละของสัตว์วิญญาณจักรพรรดิ ตอนนี้ข้าควบคุมพลังแห่งโชคชะตา ที่ครั้งหนึ่งนางเคยควบคุม บางทีข้าอาจไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้ หรือตัดสินชะตากรรมของเจ้าได้ อย่างไรก็ตาม อย่างน้อยข้าก็สามารถตัดสินชะตากรรมของตัวเองได้ ข้าสามารถจบชะตากรรมของตัวเองได้ด้วยความคิด และตายไปแบบนั้น เมื่อถึงตอนนั้นข้าจะจบชะตากรรมของปยายชิงโตได้ เทพแห่งสัตว์ร้าย เจ้าเชื่อในชะตาบ้างไหม หัวอีเฮาพูดประโยคสุดท้ายทีละคำ ทุกคำที่เขาพูด เต็มไปด้วยพลังวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เจ้ากำลังขู่ข้างั้นหรือ ตีเทียนคำรามอย่างกดเกรี้ยว หัวอีเฮาตอบอย่างใจเย็น เจ้าจะสามารถพูดอย่างนั้นก็ได้ ถ้าสื่อไหลเคอถูกทำลาย ชะตาของปยายชิงโตก็จะตามมา ในฐานะเทพแห่งสัตว์ร้าย เจ้าจะไม่คิดถึงคนของเจ้าหน่อยหรือ ตีเทียนกล่าวอย่างกดเกรี้ยว เมืองสื่อไหลเคอทำร้ายคนของข้ามาหลายปี ความบาดหมางนี้สามารถชำระได้ด้วยเลือดมนุษย์เท่านั้น หัวอีเฮาตะโกน พวกเจ้าทุกคนสมควรได้รับมัน ถ้าเจ้าไม่ได้นำกองทัพสัตว์วิญญาณมาโจมตีเรา เจ้าจะไม่สูญเสียมากขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม เจ้ายังมีพรรคพวกเหลืออีกครึ่งหนึ่ง ป่าใหญ่ชิงโตยังคงรักษาสมดุลทางระบบนิเวศไว้ได้ ก่อนอื่นเราเพิกเฉยต่อความจริงที่ว่า การตายของข้าจะสิ้นสุดชะตากรรมของป่าใหญ่ชิงโต ถามตัวเองสิว่า ตอนนี้มีสัตว์วิญญาณกี่ตัวที่สามารถอยู่รอดได้ หลังจากที่เจ้าทำลายเสร็จ ทางสามจักรวรรดิในทวีปโตลัว จะปล่อยพวกเจ้าไปหรือเปล่า สำหรับพวกเขาป่าใหญ่ชิงโตเป็นขุมสมบัติขนาดใหญ่ แม้ว่าเจ้าจะทำลายเสร็จ แต่ป่าก็ยังคงได้รับความสูญเสียอย่างมาก ป่าใหญ่ชิงโตจะถึงวาระสุดท้าย ถ้าสื่อไหลเคอถูกทำลาย เจ้ายังมีความหวังถ้าถอยตอนนี้ ตีเทียนสงบลงในทันที ดวงตาสีทองของเขายิ่งลึกล้ำกว่าเก่า เขาหยุดคำราม และตอบโต้กับฮั่วอี้เฮ่าด้วยเจตจำนงทางจิตวิญญาณ ใช่ เจ้าพูดถูก การทำลายซือไลเคอร์อาจกระตุ้นให้เกิดการทำลายล้างป่าใหญ่ชิงโต อย่างไรก็ตาม เจ้าแน่ใจหรือว่ามนุษย์จะไม่ทำลายเรา แม้ว่าเราจะถอยตอนนี้ เจ้าคิดผิดแล้ว พวกเขายังคงมุ่งเป้ามาที่เราต่อไป มนุษย์นั้นโลภมาก เมื่อมีวิญญาจารย์ วงแหวนวิญญาณก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจำนวนมาก ตอนนี้มีวิศวกรวิญญาณแล้ว วิญญาจารย์ธรรมดาบางคน ที่เดิมทีไม่ควรจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น ก็สามารถพัฒนาได้ด้วยวิธีการพิเศษบางอย่าง แม้ว่าคุณภาพของวงแหวนวิญญาณที่พวกเขาต้องการจะต่ำกว่า แต่พวกเขาก็ยังต้องฆ่าสัตว์วิญญาณเพื่อให้ได้วงแหวนวิญญาณเหล่านั้นมา ตอนนี้ป่าใหญ่ชิงโตได้รับความเดือดร้อนอย่างมาก เราจะไม่สามารถปกป้องตัวเองได้อีกต่อไปในอนาคต เมื่ออาวุธวิญญาณของเจ้าแข็งแกร่งขึ้น จะมีที่ว่างสำหรับสัตว์วิญญาณได้อยู่อีกหรือไม่ แม้ว่าการสังเวยของสัตว์วิญญาณจักรพรรดิจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เรา
จุดชนวนคลื่นสัตว์ลายนี้
แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลเดียว ที่สำคัญกว่านั้นคือ เราพบว่าจำเป็นต้องหยุดการวิวัฒนาการของเจ้า ก่อนที่เราจะตกเป็นทาสและถูกทำลาย ฮั่วอี้เฮ่าตกใจกับความสงบของตี้เทียน เสียงของเขาไม่ได้ฟังดูบ้าคลั่ง เหมือนก่อนหน้านี้อีกต่อไป หรือบางทีเขาอาจจะไม่บ้าคลั่งจริงๆ เทพแห่งสัตว์ร้าย ข้ามีคำถามจะถามเจ้า ฮั่วอี้เฮ่าพยายามสงบสติอารมณ์ เขารู้ดีว่าตี้เทียนสามารถรับรู้ได้ถึงความผันผวนทางจิตวิญญาณของเขาได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม
ข้าจะตอบเจ้า
ตีเทียนตอบกลับ อย่างไรก็ตาม ฮั่วอี้เฮ่าก็ยังสามารถมองเห็นร่องรอยแห่งความเศร้าในดวงตาสีทองขนาดใหญ่ของเขาได้ ฮั่วอี้เฮ่าถามว่า เจ้าคือราชาแห่งสัตว์ร้าย ผู้พิทักษ์สัตว์วิญญาณทั้งหมด และสัตว์วิญญาณอันดับหนึ่ง ตามที่มนุษย์ประเมิน อย่างไรก็ตาม เจ้าต้องยอมรับว่ามนุษย์ฉลาดกว่าสัตว์วิญญาณมาก ข้าพูดถูกไหม ตีเทียนกล่าวตอบ ใช่ เจ้าพูดถูก มิฉะนั้นมนุษย์คงไม่สามารถพัฒนาจากสถานะเหยื่อมาเป็นผู้ล่าเหยื่อในปัจจุบันได้ ในระยะเวลาไม่กี่หมื่นปี แม้ว่าข้าจะไม่เต็มใจที่จะยอมรับมัน แต่มนุษย์ก็คือผู้ปกครองของทั้งทวีป ฮั่วอี้เฮ่าพูด เจ้าคิดจริงๆหรือว่ามนุษย์ไม่ได้ตระหนักถึงความไม่สมดุลที่เกิดขึ้นระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณ ในขณะที่วิศวกรวิญญาณกลายเป็นที่นิยม และจำนวนทั้งวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณก็เพิ่มขึ้น บางทีวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณส่วนใหญ่เพิกเฉยต่อสิ่งนี้เพราะความสนใจของพวกเขาเอง แต่ก็มีคนที่มองการไกลที่ยอดเยี่ยม ที่ตระหนักถึงปัญหานี้ใช่ไหม ท้ายที่สุดแล้ว มันจะดีสำหรับมนุษย์ ถ้าสัตว์วิญญาณถูกทำลายงั้นหรือ เราจะสูญเสียแหล่งที่มาของวงแหวนวิญญาณ หากในอนาคตไม่มีวิญญาจารย์ อาชีพนี้ก็จะหายไปจากประวัติศาสตร์ตลอดกาลใช่ไหม นั่นจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อการพัฒนาทั้งวิญญาจารย์และวิศวกรรมวิญญาณ หลังจากเงียบไปครู่หนึ่ง ตีเทียนกล่าวว่า แล้วอย่างไรล่ะ มนุษย์สามารถหยุดความโลภของวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณได้หรือ และหยุดการล่าและฆ่าสัตว์วิญญาณได้ด้วยหรือ ฮั่วอี้เฮ่าตอบ ข้าไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดโลภในแบบของตัวเอง ไม่มีใครเต็มใจที่จะสละโอกาสที่จะแข็งแกร่งขึ้น ความปรารถนาของเจ้าคือ มนุษย์จะหยุดไล่ตามวงแหวนวิญญาณ แต่นั่นก็เป็นไปไม่ได้
เราสามารถแก้ไขปัญหาผลประโยชน์ได้ด้วยการให้ผลประโยชน์
ตีเทียนถึงกับอึ้งไป เจ้าบอกว่าเจ้ามีวิธีแก้ปัญหาเรื่องวงแหวนวิญญาณอย่างนั้นหรือ ฮั่วอี้เฮ่าตอบ ข้าไม่แน่ใจ แต่เราควรลองดู เจ้าช่วยคลายแรงกดดันให้ข้าหน่อยได้ไหม ข้าจะไม่หนี ไม่อย่างนั้นข้าคงไม่ปรากฏตัว ข้ามีอะไรให้เจ้าดู เมื่อเห็นว่าฮั่วอี้เฮ่าจริงใจเพียงใด ตีเทียนก็พยักหน้ารับ ค่อยๆคลายมือที่จับตัวฮั่วอี้เฮ่าออก ในเวลาเดียวกันก็ถอนแรงกดดันที่ใช้กับฮั่วอี้เฮ่าบางส่วน ฮั่วอี้เฮ่ารู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นในตอนนี้ แม้ว่าเขาจะเริ่มได้ดี แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะหย่อนยาน เขารู้ดีว่าเทพแห่งสัตว์ร้ายอาจปะทุได้ทุกเมื่อ หากเขาพูดหรือทำอะไรผิดพลาด ด้านล่างก็เงียบมากเช่นกัน ผู้อาวุโสเฉียน ผู้อาวุโสมู่ และบุคคลที่แข็งแกร่งคนอื่นๆ กำลังเฝ้าดูอย่างเคร่งเครียด ความเงียบอย่างกระทันหันของตี้เทียนทำให้พวกเขาประหลาดใจเล็กน้อย แต่พวกเขาก็ไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆ เพราะเห็นว่าเทพแห่งสัตว์ร้ายยังไม่ได้ฆ่าฮั่วอี้เฮ่า
ตู้ปูซือที่คลานอยู่ เริ่มกลับมายืนขึ้นได้อีกครั้ง
ตอนนี้เขาดูน่าสังเวชมาก เขาไม่คิดว่าเทพแห่งสัตว์ร้ายจะแข็งแกร่งขนาดนี้ เมื่อตีเทียนปลดปล่อยพลังเต็มที่ของเขา ตูปูซือรู้สึกว่าเขาไม่สามารถต้านทานได้อย่างสมบูรณ์ อาจารย์จากโรงเรียนซือไหลเคอร์กำลังจัดระเบียบนักเรียนอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กองทัพป้องกันเมืองซือไหลเคอร์ได้ทำสมาธิและพักผ่อน ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ทุกๆพลังวิญญาณที่พวกเขาฟื้นคืน จะทำให้ซือไหลเคอร์มีความหวังเพิ่มขึ้น ดวงตาแห่งโชคชะตาของฮั่วอี้เฮ่าส่องประกายแสงสีขาวออกมา ในวินาทีต่อมา ร่างเล็กๆก็ปรากฏขึ้น ตรงหน้าของฮั่วอี้เฮ่า เป็นสตรีวัยรุ่น อายุราวๆ 14 หรือ 15 ปี ชุดกระโปรงของนางเป็นสีขาวสะอาดสะอ้านพลิ้วไหวไปตามกระแสลม ดวงตาสีน้ำเงินเข้มคู่หนึ่ง แฝงเจตนาเย็นเยียบไร้ขอบเขต แต่ก็ดูไร้เดียงสา นี่มัน แม้ว่าตีเทียนจะมีประสบการณ์และความรู้มากมาย แต่เขาก็ยังตกตะลึงเมื่อได้เห็นสตรีหิมะ ไม่ว่าอย่างไร นางก็เป็นอิสระจากดวงตาของฮั่วอี้เฮ่า นอกจากนี้เขายังบอกได้อีกว่า นี่ไม่ใช่ทักษะวิญญาณ วิญญาณยุทธของฮั่วอี้เฮ่าถูกเปลี่ยนไปแล้ว วงแหวนวิญญาณสีแดง และสีส้มทองสี่วง ค่อยๆลอยขึ้นรอบตัวเขา ขณะที่เขามองดูแสงเรืองรองที่ส่องออกมาจากวงแหวนวิญญาณ ก่อนจะหันไปมองสตรีหิมะตรงหน้าอีกครั้ง ดวงตาสีทองของตี้เทียนก็เผยแววตาที่สับสน ข้าเป็นวิญญาจารย์ที่แตกต่างออกไป ข้ามีวิญญาณยุทธคู่ และนี่คือวิญญาณยุทธที่สองของข้า จักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ฮั่วอี้เฮาสามารถทำให้จักรพรรดินีน้ำแข็ง และหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งปรากฏตัวได้ แต่เขาไม่ได้ทำเช่นนั้น เมื่อเขาเผชิญหน้ากับตี้เทียนก่อนหน้านี้ เขารู้สึกได้ถึงความเกลียดชังของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งที่มีต่อเขา มันน่าจดจำมาก ไม่ต้องสงสัยเลยว่าตี้เทียน เป็นตัวการที่พยายามแย่งชิง พลังวิญญาณของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง ที่สั่งสมมานับล้านปี สำหรับจักรพรรดินีน้ำแข็ง ฮั่วอี้เฮาต้องการปกปิดการมีอยู่ของนาง เพราะจักรพรรดินีน้ำแข็งมีสติ หากเขาเปิดเผยสิ่งที่น่าสงสัย สิ่งต่างๆอาจกลายเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ ตีเทียนพยักหน้ารับ ขณะที่เขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของน้ำแข็งขั้นสูงสุด ที่แผ่ออกมาจากร่างของฮั่วอี้เฮา มันเป็นกลิ่นอายของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งจริงๆ เจ้าได้รับพรจากแดนเหนือสุด นี่คือสตรีหิมะสินะ วงแหวนวิญญาณของเจ้าสามารถสร้าง ทักษะวิญญาณประเภทอัญเชิญได้ด้วยหรือ หลังจากพูดจบประโยคสุดท้าย เขาก็เริ่มไม่มั่นใจ ฮั่วอี้เฮาส่ายศีรษะและพูดว่า จากสีของวงแหวนวิญญาณของข้า เจ้าสามารถบอกได้ว่า นี่ไม่ใช่ทักษะวิญญาณธรรมดา เจ้าบอกไม่ได้หรือว่านางเป็นใคร เมื่อหวยเฮาพูดเช่นนั้น สตรีหิมะก็เคลื่อนไหว นางยกมือขวาขึ้น และลำแสงดาบสีน้ำเงินเข้ม ก็พุ่งออกมาเหมือนสายฟ้าไปที่หน้าผากของตี้เทียน เมื่อความเย็นอันน่ากลัวใกล้เข้ามา ดวงตาของตี้เทียนก็เปล่งประกายแสงสีทอง ก่อนที่แสงดาบจะถูกบดขยี้ อย่างไรก็ตาม เขาเบิกตากว้างในทันที เมื่อตระหนักได้ว่ามันเป็นเจตจำนงเยือกแข็งที่คุ้นเคย นี่คือความเย็นยะเยือกของจักรพรรดินีหิมะสินะ เจ้าคือสตรีหิมะเยือกแข็งหรือ ตีเทียนอดไม่ได้ที่จะอุทานออกมา ในขณะที่เขามองไปยังสตรีหิมะตรงหน้า สตรีหิมะลอยอยู่ในอากาศ แต่นางไม่ได้ขยับจากตำแหน่งของนาง โดยธรรมชาติแล้ว นางจะไม่ตอบสนองต่อคำถามของตี้เทียน ดวงตาของตี้เทียนหันไปมองร่างของหวยเฮาอย่างรวดเร็ว และเปลี่ยนเป็นคมกริบ เป็นไปได้อย่างไร ทำไมสตรีหิมะเยือกแข็ง ถึงมาอยู่ในร่างของเจ้า
ความสัมพันธ์ของเจ้ากับนางคืออะไร
นางเหมือนจะไม่รู้ตัวเลย หวยเฮาพยักหน้าเบาๆ
สถานการณ์ของจักรพรรดินีหิมะ แสดงถึงความหวังสำหรับ
อนาคตระหว่างมนุษย์และสัตว์วิญญาณ ข้าได้พบนางในตอนนั้น หวยเฮาเริ่มเล่าเรื่องราวที่เขาได้พบกับตัวอ่อนของจักรพรรดินีหิมะเป็นครั้งแรก และได้เปลี่ยนจักรพรรดินีหิมะให้กลายเป็นจิตวิญญาณของเขา เขาไม่ได้ปกปิดความจริงเกี่ยวกับตัวตนของอีไหลเคอซือ เขาพูดไปไกลถึงมิติพิเศษของเขาด้วยซ้ำ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะได้รับความไว้วางใจจากเทพแห่งสัตว์ร้าย หวยเฮาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำเช่นนั้น ตีเทียนต้องสัมผัสได้ถึงการปรากฏตัวของกองทัพอันเดดเมื่อครู่นี้อย่างแน่นอน เขาจำเป็นต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า ทุกสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง อย่างไม่ต้องสงสัย หากไม่มีมิติพิเศษ เขาก็ไม่สามารถเรียกกองทัพอันเดดนับแสนได้ เนื่องจากเขาเป็นเพียงมหาปราชญ์วิญญาณ เขาทำได้เพียงซ่อนตัวตนของจักรพรรดินีน้ำแข็ง และหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมืองไว้ หลังจากได้ยินเรื่องราวจากปากของฮั่วอี้เฮ่าแล้ว อารมณ์ของตีเทียนก็สั่นไหวอย่างรุนแรง แต่เขาก็ปิดบังมันเอาไว้อย่างดี จนไม่สามารถบอกได้เลยว่า ตัวเขานั้นมีอารมณ์อะไร จากการมองผ่านดวงตา สิ่งเดียวที่หวยเฮามั่นใจก็คือ เทพแห่งสัตว์ร้ายนั้นเชื่อคำพูดของเขา อย่างไรก็ตาม เจ้ายังคงล้มเหลวในที่สุด จักรพรรดินีหิมะสูญเสียจิตวิญญาณ และการรับรู้ของนาง จิตวิญญาณที่เจ้าพูดถึง จะถือว่าประสบความสำเร็จได้อย่างไร ฮั่วอวี่เฮ่าตอบอย่างใจเย็น ใช่ เจ้าพูดถูก ข้าไม่สามารถรับประกันได้ว่าการเปลี่ยนเป็นจิตวิญญาณจะสำเร็จ แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าการทดลองนี้จะสำเร็จจากการทดลองเพียงครั้งเดียว เราสามารถตรวจสอบความเป็นไปได้ด้วยความพยายามที่มากขึ้น อย่างไรก็ตาม อย่างน้อยเราก็ได้พบเส้นทางใหม่ที่เราสามารถใช้ได้ จักรพรรดินีหิมะให้วงแหวนวิญญาณสี่วงแก่ข้า ข้าไม่ได้ฆ่าสัตว์วิญญาณใดๆ เพื่อวงแหวนวิญญาณทั้งสี่วงนี้ จักรพรรดินีหิมะเสนอพวกมันให้แก่ข้าด้วยความเต็มใจ นอกจากนี้การมีอยู่ของจิตวิญญาณของข้ามีประโยชน์มากกว่าการมีวงแหวนวิญญาณ นี่คือสิ่งที่ข้าหมายถึง ปัญหาเรื่องผลประโยชน์จากการแก้ไขโดยได้รับผลประโยชน์ตอบแทน ถ้าวิญญาจารย์ได้ครอบครองหนึ่งจิตวิญญาณ เขาก็ไม่จำเป็นต้องมีวงแหวนวิญญาณในระดับนั้น นอกจากนี้ยังเป็นประโยชน์ต่อเขาอีกด้วย เจ้าไม่คิดหรือว่าเขาจะยอมรับข้อตกลงนี้ ในขณะเดียวกัน จิตวิญญาณสามารถนำวงแหวนวิญญาณมากกว่าหนึ่งวงไปยังวิญญาจารย์ และยังสามารถควบคุมโดยมนุษย์ และสัตว์วิญญาณร่วมกันได้ วิญญาจารย์อาจไล่ตามวงแหวนวิญญาณระดับสูงกว่า แต่วิศวกรวิญญาณล่ะ ยิ่งไปกว่านั้น หากสัตว์วิญญาณระดับสูงถูกใช้เพื่อหลอมรวมกับวิญญาจารย์ เพื่อสร้างจิตวิญญาณขึ้นมา และสัตว์วิญญาณตัวนี้ก็ทำงานร่วมกับข้าได้ ทำไมข้าจะไม่เต็มใจที่จะได้รับวงแหวนวิญญาณเพิ่มเติมจากมันล่ะ นี่คือสิ่งที่เรากำลังค้นคว้าอยู่ น่าเสียดายที่เราไม่สามารถทำการวิจัยนี้ได้สำเร็จได้ด้วยตัวเอง เหตุผลนั้นง่ายมาก เราพบว่ามันยากมากที่จะหาสัตว์วิญญาณที่ใกล้ตาย และเต็มใจที่จะไว้วางใจเราในระดับหนึ่ง จิตวิญญาณของจักรพรรดินีหิมะล้มเหลว เพราะตัวอ่อนของจักรพรรดินีหิมะติดอยู่ในสถานการณ์พิเศษ ซึ่งมันเกือบจะระเบิด ในเวลานั้นมันยากสำหรับเราที่จะมั่นใจว่านางจะไม่ตาย อย่างไรก็ตาม ข้ามั่นใจว่าจะประสบความสำเร็จ หากเราทำพันธสัญญากัน นี่คือเหตุผลที่ข้าหวังว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากสัตว์วิญญาณสำหรับการวิจัยในอนาคตของข้า ในด้านนี้ หากเจ้าเต็มใจที่จะหาสัตว์วิญญาณสองสามตัว ที่อยู่ในสภาพนี้ เพื่อหลอมรวมกับวิญญาจารย์มนุษย์ของเราสองสามคนที่อยู่ในสภาพคอขวด เจ้าสามารถช่วยยืดอายุของสัตว์วิญญาณเหล่านั้นได้ และพวกมันสามารถอยู่รอดได้อีกประมาณ100 ปี ด้วยการติดตามวิญญาจารย์หรือวิศวกรวิญญาณ หากการวิจัยนี้ประสบความสำเร็จ เหล่าวิญญาจารย์จะมีตัวเลือกมากขึ้นในอนาคต วิญญาจารย์ทุกคนสามารถรอจนกว่า พลังวิญญาณของพวกเขาจะสะสมได้ ในระดับที่เหมาะสมก่อน จึงจะผสานรวมกับจิตวิญญาณ ข้ายังหวังด้วยว่า หากเหล่าจิตวิญญาณสามารถจัดหาวงแหวนวิญญาณได้เพียงพอสำหรับเรา เราก็จะสามารถปล่อยให้จิตวิญญาณเหล่านี้ เก็บวงแหวนวิญญาณเหล่านี้ไว้ได้ตามใจชอบ เมื่อวิญญาจารย์และวิศวกรวิญญาณต้องการพวกมันในบางช่วง พวกเขาสามารถผสานรวมกับวงแหวนวิญญาณเหล่านี้ได้ ด้วยวิธีนี้ มนุษย์และสัตว์วิญญาณอาจไม่เป็นศัตรูกันอีกต่อไป แต่เป็นมิตร ซึ่งพึ่งพาซึ่งกันและกัน ข้าคงจะพอใจมาก หากเราสามารถบรรลุผลดังกล่าวได้ ฮั่วอี้เฮาไม่ได้พูดต่อ เขารู้ว่าอุดมการณ์ของเขาขัดแย้งกับสัตว์วิญญาณและมนุษย์ เทพแห่งสัตว์ร้ายต้องการเวลาในการคิด และทำความเข้าใจเจตนาของเขา เขาหยุดพูดและรออย่างเงียบๆ ในตอนที่เขาบินขึ้นมาจากกำแพงเมืองทางตอนใต้ ในวันนี้เขาได้ละทิ้งชีวิตของตัวเองไปแล้ว ไม่ว่าคนอื่นจะคิดอย่างไร เขาเชื่อว่าเขาเป็นคนที่นำภัยพิบัติมาสู่
เมืองสื่อไหลเค่อแห่งนี้
หากเขาไม่สามารถหยุดยั้งภัยพิบัตินี้ได้ เขาก็ยินดีที่จะตายเพื่อซือไลเคอร์ ฮั่วอี้เฮาซึ่งสงบกว่าเมื่อก่อนมาก มีความคิดอื่น อุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการวิจัย เรื่องจิตวิญญาณ คือสิ่งที่เขาพูดถึงก่อนหน้านี้ สัตว์วิญญาณที่กำลังจะตายนั้น ไม่เพียงพอที่จะให้ความร่วมมือ ถ้าเขาสามารถโน้มน้าวเทพแห่งสัตว์ร้ายได้ มันก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากในการวิจัยเรื่องจิตวิญญาณของเขา ตีเถียนเงียบไปครู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น ข้าไม่เคยได้ยินเรื่องที่เจ้าเล่าให้ข้าฟังมาก่อนเลย ข้าไม่รู้ว่าเจ้าพยายามจะหลอกข้าอยู่หรือเปล่า อย่างไรก็ตาม ข้าสามารถบอกเจ้าได้เลยว่าข้าจะเสี่ยงทุกอย่างเพื่อทำลายเมืองซือไลเคอร์ ถ้าเจ้ากล้าโกหกข้า ครั้งนี้เราสูญเสียไปมากจริงๆ อย่างไรก็ตาม เมืองสื่อไหลเคอร์จะไม่ได้รับการคุ้มครองจากต้นไม้ทองคำอีกต่อไป หากมีครั้งต่อไป เจ้าเต็มใจที่จะติดตามข้าไปยังป่าใหญ่ชิงโต เพื่อทำการวิจัยของเจ้าหรือไม่ เจ้าต้องพิสูจน์คำพูดของเจ้าด้วยการกระทำ ข้าเต็มใจ ฮั่วอี้เฮาตอบอย่างไม่ลังเล ตีเทียนพยักหน้าและกล่าวว่า เอาล่ะ เจ้าจงติดตามข้า และอยู่ในป่าใหญ่ชิงโตต่อไป สิงโตทองคำสามตาตายไปแล้ว และเจ้าก็แบกโชคชะตาของป่านี้ไว้กับเจ้าด้วย จากนี้ไปหากเจ้ายังคงอยู่ในป่า และทำการวิจัยเรื่องจิตวิญญาณต่อ ข้าจะถอนคลื่นสัตว์ร้ายเดี๋ยวนี้ ฮั่วอี้เฮาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะกล่าวว่า เทพแห่งสัตว์ร้าย ข้าจะศึกษาเรื่องจิตวิญญาณต่อไป แต่คงไม่สามารถอยู่ในป่าใหญ่ชิงโตได้ตลอดไป ยังมีอีกหลายสิ่งที่ข้าต้องจัดการ ข้าจึงไม่สามารถให้คำมั่นสัญญานั้นกับเทพแห่งสัตว์ร้ายได้ รัศมีของตีเทียนก็ดูโดดเด่นขึ้นทันที เจ้าคิดว่าข้ากำลังเจรจากับเจ้าอยู่หรือ ดวงตาของฮั่วอี้เฮ่าเปลี่ยนเป็นเฉียบคม ข้าไม่ได้จะเจรจากับเจ้าเช่นกัน ดวงตาสองคู่ที่ประสานกันนั้น มีสัดส่วนที่ไม่สมดุลกันโดยสิ้นเชิง แต่ในแง่ของรัศมีแล้ว ดูเหมือนว่าฮั่วอี้เฮ่าจะไม่ได้แพ้ หากเทพแห่งสัตว์ร้ายยังคงรักษาความเยือกเย็นของตนไว้ได้ นั่นหมายความว่าตัวเขาเองก็เต็มใจที่จะคิดถึงอนาคตของป่าใหญ่ชิงโตแห่งนี้ อย่างน้อยเขาก็ไม่คิดจะฆ่าฮั่วอี้เฮ่าอย่างโหดเหี้ยม เพราะมันเป็นสิ่งที่ฮั่วอี้เฮ่าต้องพึ่งพาในตอนนี้ ตีเทียนกล่าวว่า ตามข้ากลับไปที่ป่าก่อน เดี๋ยวก่อน ฮั่วอี้เฮ่าพูดขึ้น เจ้าต้องการจะพูดอะไรอีก อารมณ์ของเทพแห่งสัตว์ร้ายดูเหมือนจะใกล้จะระเบิด ฮั่วอี้เฮ่าตอบว่า ข้าต้องการพูดกับผู้อาวุโสของข้าจากโรงเรียนก่อน ถ้าเจ้าพาข้าไปแบบนั้น ข้ามั่นใจว่าโรงเรียนจะเคลื่อนที่ไปยังป่า เมื่อพวกเขาฟื้นพลัง พวกเขาอาจจะเชิญบุคคลที่แข็งแกร่งจากทั่วทั้งทวีปมาพุ่งเป้าไปที่ป่า เจ้าอยากเห็นสิ่งนั้นจริงๆหรือ ตีเทียนตกใจเล็กน้อย จากนั้นก็พยักหน้าช้าๆ นั่นฟังดูมีเหตุผล และเจ้าก็มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะทำเช่นนั้น เอาล่ะ ข้าจะให้เวลาเจ้า2-3 นาที เจ้าสามารถพูดกับพวกเขาได้เลย ขณะที่เขาพูด เขาก็ปล่อยฮั่วอี้เฮ่าไป ฮั่วอี้เฮ่าไม่มีเจตนาที่จะหลบหนี ในความเป็นจริง การพยายามหลบหนีจากสัตว์วิญญาณที่น่ากลัวที่สุดในโลกในตอนนี้ คงเป็นการกระทำที่โง่เขลา อาจารย์ ฮั่วอี้เฮ่าตะโกนสุดเสียง และคุกเข่ากลางอากาศ เขาขกศีรษะคำนับผู้อาวุโสมู่ เมื่อเขาตะโกนคำว่าอาจารย์ออกมา เขาก็ไม่ได้ใจเย็นเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากดวงตาของเขา ผู้อาวุโสมู่ตกใจเล็กน้อย เมื่อได้ยินคำพูดของฮั่วอี้เฮ่า อีเฮ่า เกิดอะไรขึ้นกัน เจ้าสบายดีไหม ตีเทียน ปล่อยเขาไป ไม่งั้นข้าจะทำลายป่าใหญ่ชิงโตแห่งนี้ทั้งหมด ตีเทียนส่งเสียงคำรามเย็นชา แต่ก็ไม่ได้กล่าวอะไร ฮั่วอี้เฮ่ารีบกล่าวว่า อาจารย์ อย่าใจร้อนไป ข้าโน้มน้าวให้เทพแห่งสัตว์ร้าย ถอนกำลังและยุติคลื่นสัตว์ร้ายนี้ คลื่นสัตว์ร้ายนี้เริ่มต้นเพราะข้า ข้าอยากพูดกับอาจารย์และผู้อาวุโสหลายคนสัก2-3ประโยค หลังจากที่ผู้อาวุโสมู่ ผู้อาวุโสเฉียน และผู้อาวุโสซ่งได้ยินคำพูดของเขา พวกเขาก็ตกตะลึง เขาโน้มน้าวให้เทพแห่งสัตว์ร้ายถอนทัพของเขาได้งั้นหรือ ตีเถียนบ้าคลั่งไปก่อนหน้านี้ คำพูดของเขาจะเชื่อถือได้จริงหรือ เมื่อพวกเขามองไปยังราชามังกรดำเนตรทองอีกครั้ง ตีเทียนก็ดูสงบกว่าเมื่อก่อนนี้มาก แม้แต่เปลวเพลิงสีม่วงทองบนร่างยังหายไป ฮั่วอีเฮาพูดต่อด้วยเสียงอันดัง อาจารย์ ผู้อาวุโสทุกท่าน อย่างที่พวกเราคิดไว้ สาเหตุสำคัญที่สุดที่คลื่นสัตว์ร้ายเริ่มต้นขึ้น ก็เพราะการอยู่รอดของเหล่าวิญญาจารย์ ข้าเล่าเรื่องราวความคืบหน้า การวิจัยเรื่องจิตวิญญาณให้เทพแห่งสัตว์ร้ายฟัง และทำให้เทพแห่งสัตว์ร้ายเชื่อว่าข้าจะแสดงให้เห็นถึง
ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้น
พวกเราและเหล่าสัตว์วิญญาณต่างก็เป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อาหาร การอยู่รอดร่วมกันจะทำให้ระบบนิเวศสมดุล คราวนี้ปะยายชิงโตได้รับความเสียหายหนักมากแล้ว โปรดเชื่อใจข้า และปล่อยให้ข้าขจัดความเกลียดชังระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณ ในขณะเดียวกันข้ายังได้รับอนุญาตจากเทพแห่งสัตว์ร้ายให้ร่วมงานกับเขาเพื่อวิจัยจิตวิญญาณต่อไป หากประสบความสำเร็จ มนุษย์และสัตว์วิญญาณจะไม่เป็นศัตรูกันอีกต่อไป แต่จะเป็นพันธมิตรกัน ผู้อาวุโสทุกคนและวิญญาจารย์ที่แข็งแกร่งของนิกายกายา ต่างก็ไม่อยากจะเชื่อ ฮั่วอีเฮาสามารถเกลี้ยกล่อมเทพแห่งสัตว์ร้ายได้ด้วยตัวเองจริงๆหรือ มันน่าเหลือเชื่อเกินไป ทั่วทั้งนิกายกายาต่างพ่ายแพ้ รวมถึงตู้ปูซือด้วย พวกเขาต่างคิดว่าจิตวิญญาณคืออะไรกัน ผู้อาวุโสมู่สงสัยเล็กน้อย
ขณะที่เขาถามว่า
หวีเฮา เจ้า ฮั่วอีเฮาเอ่ยขึ้นด้วยความมั่นใจอีกครั้ง ท่านอาจารย์ไม่ต้องกังวลไป ข้าจะพยายามอย่างเต็มที่ เพื่อให้งานนี้สำเร็จ เพื่อสื่อไลเคอร์ และเพื่อความสงบสุขของมนุษย์และสัตว์วิญญาณ ข้าหวังว่าท่านจะสามารถหาอาสาสมัครในโรงเรียนที่มาถึงคอขวด และต้องการวงแหวนวิญญาณในอนาคต ข้าจะพาพวกเขาไปทำการทดลองเรื่องจิตวิญญาณเอง ตอนนี้ข้าจะติดตามตี้เทียน กลับไปที่ปายาชิงโต ไม่ต้องกังวล ข้าจะไม่เป็นไร ถ้าหากได้รับการปกป้องจากตี้เทียน ไม่ หลังจากได้ยินว่าฮั่วอีเฮากำลังจะกลับไปที่ปายาชิงโต พร้อมกับตี้เทียน เหล่าผู้อาวุโสก็ตะโกนออกมาอย่างพร้อมเพรียงกัน ตี้เทียนแค่นเสียงเย็นและกล่าวว่า
พวกเจ้าไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น
คำพูดของเขาทำให้ข้ารู้สึกสะเทือนใจมากในวันนี้ ด้วยความเห็นชอบในความคิดของเขา ข้าจะถอนกำลังทหารออกไปชั่วคราว ถ้าคำพูดของเขาเป็นเรื่องโกหกแล้วก็ ฮึม หลังจากพูดจบ เขาก็จับฮั่วอวี่เฮ่าไว้แน่น และกระพือปีกอย่างแรง ในขณะที่เขาปล่อยกลิ่นอายอันน่าเกรงขามออกมา เขาก็บินไปยังทิศทางของป่าใหญ่ชิงโต ในเวลาเดียวกัน เขาก็ส่งเสียงคำรามของมังกรออกมา กองทัพสัตว์วิญญาณนอกเมืองซือไหลเคอร์เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ภายใต้คำสั่งของสัตว์ร้ายผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสี่ พวกมันออกไปพร้อมกับสัตว์วิญญาณที่ได้รับบาดเจ็บ
และพยายามอย่างเต็มที่ที่จะลากซากสัตว์วิญญาณบางส่วน
กลับไปยังป่าใหญ่ชิงโต หลังจากเห็นว่าคลื่นสัตว์ร้ายกำลังล่าถอย เมืองทั้งเมืองก็ตกอยู่ในความเงียบ หลังจากนั้นครู่หนึ่ง มีคนตะโกน และเสียงโห่ร้องก็เริ่มดังขึ้นจากทั้งสี่ทิศ
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามกันตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้ว่าจะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมสนับสนุนยาแก้ไอ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ